สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับผมจารย์ศักดิ์ครับผม มื้อนี้จารย์ศักดิ์พาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ในสวนแต่เช้าเลยครับผม มื้อนี้จะมาพันยอดมะเขือเทศครับพี่น้อง ยาวแฮงเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ อันนี้เป็นการปลูกในระบบไฮโดรนะครับพี่น้อง กำลังงามแล้วก็กำลังติดดอกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจารย์ศักดิ์ก็จะย่างพันยอดไปนำ แล้วก็คุยกับพี่น้องไปนำนะครับผม พี่น้องก็ชมบรรยากาศในสวนไปเรื่อยๆนะครับผม มื้อนี้ก็ ตอนนี้ก็กำลังให้น้ำมะเขือเทศอีกชุดหนึ่ง ซึ่งจะเป็นชุดปลูกแบบลงดิน ซึ่งจารย์ศักดิ์จะมีสองแบบครับผม ปลูกแบบในน้ำแล้วก็ปลูกแบบลงดิน เดี๋ยวพี่น้องจะจั่งค่อยไปชมทีหลังนะครับ เดี๋ยวจารย์ศักดิ์ขออนุญาตพันยอดมะเขือเทศสักพักหนึ่งก่อนนะครับผม วิธีการพันก็จะ เนี่ยครับ มือหนึ่งเราก็จะประคองต้นไว้ครับผม อีกมือหนึ่งก็บิดครับผม ในช่วงเช้านี้ข้อควรระวังนะครับพี่น้อง คือต้นเขาจะมีความอ่อนนะครับ ถ้าเราเฮ็ดจับแฮงมันจะหัก เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเฮ็ดด้วยความระมัดระวังครับผม นี่พี่น้อง พันแล้วก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ เราก็จะพันต้นเขาขึ้นนำเชือกแบบนี้ครับผม ปึ๊บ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  ขึ้นมานี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง เป็นดอกเขาบ่ครับ นี่เริ่มติดดอกแล้วครับพี่น้อง อีกบ่โดนก็ได้เก็บ นี่ก็จะมีขนงขะแหนงออกมาเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องเนี่ย ซึ่งถ้าจะให้ดีก็ควรตัดขะแหนงนะครับพี่น้องเนี่ย เราก็ควรหนีบขะแหนงออกบ้าง เพื่อลดการสะสมของเชื้อโรคกับแมลงครับผม แต่อาจารย์ศักดิ์จะบ่ได้ตัดเด้อครับผม เพราะว่าอาจารย์ศักดิ์ก็จะมีการพิสูจน์หรือว่าทดลองหยังบางอย่าง ก็เลยจะ เว้าง่ายๆคือ อาจารย์ศักดิ์จะตัดอยู่ แต่ว่าจะบ่ตัดทั้งหมดครับผม อาจารย์ศักดิ์จะตัดไปปักชำครับพี่น้องเนี่ย เนี่ยเขาเริ่มมีตุ่มรากแล้วเนี่ย เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับ เนี่ยเขาเริ่มมีตุ่มรากแล้ว แบบเนี้ย อาจารย์ศักดิ์จะตัดจึ๊บ แล้วไปทำการปักชำครับพี่น้อง ปักชำ ถามว่าเป็นหยังต้องปักชำ ปักชำเพราะว่าการปักชำนี่เป็นการร่น หรือว่าลดระยะเวลาในการเพาะกล้าครับผม ซึ่งอาจารย์ศักดิ์จะบ่เพาะต้นกล้าใหม่ อาจารย์ศักดิ์จะทำการตัดแล้วก็ปักชำแทนครับพี่น้อง เป็นการปลูกแบบรวดเร็วเลยครับผม คือเราบ่ต้องไปเสียเวลา เราบ่ต้องไปเสียเวลาในการ เขาเรียกว่าในการเพาะกล้าใหม่ครับผม เนี่ยคือเราตัดตรงนี้เลยพี่น้อง เนี่ยครับ ตัดตรงนี้ปั๊บนี่ครับ เนี่ย ตัดตรงนี้กึ๊บ เอากรรไกรตัดตรงนี้ แล้วก็เอากิ่งเนี่ยพี่น้องไปปักชำอยู่ในน้ำ ผ่านไปประมาณ 1 อาทิตย์ เขาก็จะมีระบบรากงอกมาตรงนี้ครับ ทีนี้นะ เราก็เอาตรงเนี้ยไปปลูกได้เลยครับผม บ่ต้องมาเพาะต้นกล้าใหม่ อันนี้เป็นเทคนิคของทางสวนนะครับผม เดี๋ยวเรื่องการปักชำเดี๋ยวอาจารย์ศักดิ์ก็จะให้ เดี๋ยวจะมาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่ามันเป็นแบบใดในการปักชำ เดี๋ยวอาจารย์ศักดิ์จะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์ศักดิ์ปลูกไว้นะครับผม นี่ครับพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งที่จารย์ศักดิ์ปลูกไว้ครับผม จะเป็นมะเขือเทศเชอรี่อันเดียวกันครับผม แต่ว่าอันนี้จะปลูกแบบลงดินนะครับผม ซึ่งอันที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนแรกน่ะเป็นการปลูกแบบระบบไฮโดร ก็คือปลูกในน้ำ อันที่อันนี้นะ ที่นี่จะเป็นการปลูกลงดินนะครับพี่น้อง นี่จารย์ศักดิ์ก็กำลังให้น้ำอยู่ครับผม ซึ่งการให้น้ำของจารย์ศักดิ์ก็จะใช้เป็นระบบน้ำพุ่งนะครับพี่น้อง ชึบ นี่เห็นบ่ครับผม นี่เป็นระบบน้ำพุ่งนะครับพี่น้อง ซึ่งถามว่าเป็นหยังจารย์ศักดิ์ต้องใช้ระบบน้ำพุ่ง ก็เพราะว่าจารย์ศักดิ์บ่ค่อยมีเวลานะครับพี่น้อง จารย์ศักดิ์ก็เลยคิดโจทย์ให้เจ้าของว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดให้เฮาเปิดน้ำแค่แป๊บเดียว น้ำมันจะกระจายได้ทั่วถึงทั้งแปลงครับผม นี่จารย์ศักดิ์ก็เลยคิดใช้ระบบน้ำพุ่งแทนน้ำหยดครับผม เพราะว่าน้ำพุ่งเนี่ย มันจะเปิดแป๊บเดียว แต่มันจะกระจายได้ทั่วถึงทั้งแปลงเลยครับพี่น้อง บ่ต้องเสียเวลา บ่ต้องเสียเวลามาเปิดโดน มันก็จะมีข้อแตกต่างกับน้ำหยดนะครับผม ซึ่งน้ำหยดเนี่ยมันต้องเปิดโดนครับผม เพราะว่ามันหยดทีละหยด ต้องใช้เวลาในการเปิดน้ำโดน จารย์ศักดิ์ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ระบบนี้ครับพี่น้อง เป็นระบบน้ำพุ่งแทน อันนี้ก็เริ่มจะได้พันยอดแล้วเด้อครับพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ครับ พี่น้องสังเกตบ่ เนี่ย ยอดเขาเริ่มบ่ อันนี้คือบ่ทันพันนะครับ จารย์ศักดิ์ก็จะวิ่งเชือกไปแบบนี้ครับผม เนี่ย เชือกบนล่างสองเส้นครับผม ปึ๊บ นี่ เชือกบนล่างสองเส้นแบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาวิ่ง เขาเอิ้นว่าห้อยลงมาใส่ต้นเขาแล้วก็พันขึ้นครับพี่น้อง ซึ่งอันนี้จารย์ศักดิ์ก็บ่ทันได้พันขึ้นนะครับผม เดี๋ยวส่วนการพันเดี๋ยวจารย์ศักดิ์จะมา ของซุมนี้ เดี๋ยวจารย์ศักดิ์จะมาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหลังนะครับผม เดี๋ยวจารย์ศักดิ์จะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกอย่างหนึ่งครับผม พี่น้องเห็นหยังนะครับ นี่เขียวๆ อยู่นี่ เดี๋ยวจารย์ศักดิ์พาไปเบิ่งครับผม นี่ครับพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งที่จารย์ศักดิ์ปลูกไว้ครับผม พี่น้องเห็นบ่ครับ อันนี้เป็นผักขึ้นฉ่ายนะครับพี่น้อง เป็นผักขึ้นฉ่ายอยู่ในระบบไฮโดรโปนิกครับผม ซึ่งงามเร็วแฮงพี่น้อง รอบนี้จารย์ศักดิ์บอกเลยว่างามเร็ว เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขาจะมักอุณหภูมิที่เย็นครับผม ทีนี้เนี่ยอาจารย์ศักดิ์ปลูกมันมาเจอกับรอบอากาศกำลังเย็นพอดี ก็เลยเฮ็ดให้เขางามเร็วครับพี่น้อง งามเร็วอีหลีครับผม อาจารย์ศักดิ์เพิ่งปลูกได้ นี่ 2 อาทิตย์ เพิ่งย้ายกล้าได้ 2 อาทิตย์พอดีพี่น้อง พี่น้องเบิ่งครับผม งามแฮงพี่น้อง นี่ เบิ่งครับ พี่น้องเบิ่งระบบรากเขาครับ ขาวสวยเลยพี่น้อง เนี่ย ใบก็ เนี่ยพี่น้อง ถ้าในช่วงที่เป็นราคานี่ ส่ำนี้เขาก็เก็บขายได้ครับพี่น้อง เพราะว่าส่ำนี้นะ จารย์ศักดิ์เคยซื้อนะ 5 ถึง 10 บาทเนี่ย ส่ำนี้ ถ้าในช่วงที่มันเป็นราคานะครับ หมายถึงที่ในช่วงที่มันเป็นราคา ซึ่งถือว่าสุดยอดเลยครับผม ปลูกนี่อีกทางเลือกหนึ่งเด้อครับพี่น้อง สำหรับคนที่อยากปลูกขึ้นฉ่าย ลองปลูกในระบบไฮโดรเบิ่งพี่น้อง มันใหญ่เร็วอีหลีครับพี่น้อง อาจารย์ศักดิ์ปลูกนี่ พี่น้องเห็นบ่ครับ เดี๋ยวอาจารย์ศักดิ์หลีก นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่แค่ 2 อาทิตย์เด้อครับพี่น้อง แค่ย้ายกล้า 2 อาทิตย์ได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวอาจารย์ศักดิ์จะให้พี่น้องเบิ่งอีกอันหนึ่ง นี่ ซุมนี้มันจะมีอันนี้ที่หลงเหลืออยู่ พี่น้องเห็นได้บ่ครับ อาจารย์ศักดิ์ขออนุญาตนี่แป๊บหนึ่ง นี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งต้นเขาครับ อุ้ย เต็มถาด <laughs> นี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งนี่ครับ อันนี้เป็นปลูกได้หลายเดือนแล้วนะครับพี่น้อง 5-6 เดือนแล้วครับผม แต่ว่าถามว่ามันเป็นหยังคืออยู่ได้ปานนี้พี่น้อง เพราะว่าเนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าเราปลูกแล้วเราตัดแม่นบ่ครับพี่น้องเนี่ย เราตัดตรงนี้ ชึบ ตัดปึ๊บปึ๊บ เรากินแค่ใบครับพี่น้อง เฮาบ่ได้ถอนขึ้นมาแบบนี้ เราตัดแบบนี้ครับพี่น้อง เขาจะงอกมาใหม่แบบนี้ พี่น้องเบิ่ง <laughs> นี่ครับ บ่แม่นผมเว้าเล่นเด้พี่น้อง อันนี้ปลูกมาหลายเดือนแล้วครับผม นี่อีกอย่างหนึ่ง อีกเทคนิคหนึ่งที่อาจารย์ศักดิ์อยากบอก นี่ ปลูกไปแล้ว ถ้าเกิดระบบรากเขาเป็นแบบนี้ ถ้าเฮาบ่ถอนขึ้นมาทางเบ้านี่เนาะพี่น้อง เฮาตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮาตัดแค่ใบเขาไปกินเนี่ย สักพักหนึ่งระบบรากเขาจะเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่คือระบบรากเขาเสีย เฮาเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ครับ นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ เขาก็จะงอกออกมาใหม่แบบนี้ นี่ เขาก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะถ่ายระบบรากเขาใหม่เรื่อย เขาก็แค่ถอนออก แล้วเขาก็จะออกมาใหม่แบบนี้ ปลูกได้โดนนะครับพี่น้อง กินได้โดนพร้อมครับ ถ้าปลูกในระบบไฮโดร พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผม นี่ อาจารย์ศักดิ์มาถ่ายทอดสิ่งดีๆให้เบิ่งครับผม สุดท้ายนี้ก็อาจารย์ศักดิ์ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน เดี๋ยวถ้ามีหยังดีๆ มีสาระ เดี๋ยวอาจารย์ศักดิ์มาถ่ายทอดให้เบิ่งอีก จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจอาจารย์ศักดิ์นำเด้อครับผม ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อสิ่งดีๆให้คนอื่นได้เห็นนะครับพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวอาจารย์ศักดิ์จะมาถ่ายให้เบิ่งอีกครับผม ไปแล้วครับ นี่